ใครมาแม่ง เล่นกันแค่3 คนก็มันได้ อ่ะขอเสียงพูดหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับชาว Socialcam ทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของคนนี้ครับ เต้เต้ครับผม
ครับ
เราจะมาอวยพรเต้เต้นะครับอ้าว1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to
โย่ โย่
you.
อ้าวอ้าว
Happy birthday to you.
น้ำตาไหล อยู่สามคนครับสามคน
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy
Happy birthday.
Happy birthday to you
To you. ไม่ตกแนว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 
แนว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 
ใหญ่ยาว
ทำเริ่ม
สองครับผมครับ
เป่า เป่าครับเป่าครับผม
หวาน
เป่าดีๆดิ
เอาดี
เป่าแรงๆ
รู้เลย ไม่ได้ใช่ของเกย์
แน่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 มาเยอะมาเยอะมาเยอะมา
เหม็นขนาดนี้ ใจเย็นแหมเพิ่งจะเล่นกันติใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เจ้าน้ำพวกเจ้าน้ำลาด
อีกที่เขาไปอีกที่เขาไปอีกทีเล่นกันติ
ดำลุกมาเพียบเลยคนนี้
พอ วัน
อย่า แม่งแพ้กินปลายเบลเอ้ยไม่
ไม่รู้ว่าเราได้เหรอ
เป่าดิ เฮ้ ครับ วันนี้นะ happy อยู่3คนครับผม
ขอบคุณครับ
ลาไปก่อนครับผม
ขอบคุณครับ